เขาน่าจะถ่วงแล้วเพราะศึกสุดยอด เอ้าผม steal ได้ครับโคชิโนะมี ulti หรือเปล่า มี ulti หรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนเรามาอยู่กับศึกสุดยอดนะ ตอนนี้เนี่ยทีมเนี้ยผม เลือกสอง SG กันมาไม่ได้เห็นนานก็เลยอยากจะเอาคลิปนี้มาให้ดู แล้วเป็นการอัดสดๆนะ เห็นมี request เข้ามาว่าอยากดูแบบสดๆแต่เห็นได้ว่าตอนนี้ไม่เห็นชื่อใครเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมเราทีมเขานะ เพราะมันเป็นศึกสุดยอดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า จะสนุกยังไงบ้างนะครับ ทีมผมเนี่ยมี shooting guard สองทีมตรงข้ามมีเซนเอ่อตัวได้แป้นสองตัวแล้วก็มีอากิระเซนโดนะครับ เริ่มมาผม dribble ไป dribble มาเขาจะสกรีนหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า แม่ผมยิงไม่ได้ส่งไปให้ทางด้านของโคชิเออเอ้ยเรียบร้อยหรือเปล่าลูกนี้มันฝืนนิดหน่อยแต่ว่า rebound ได้โดยฮากาซาโกะผมพยายามจะหักขาเซนโด แล้วก็ยิงโล่งๆไปเลยครับพี่น้องข้างฝั่งเขากังวล โคชิโนะนะครับ แล้วโยชิโนริผมส่องเข้าไปเลยหนึ่งเม็ด เซนโดเลี้ยงเข้ามาผมกัน fade ครับหน้าที่ผม layup เสร็จลูกลูกนี้ผมไปรบกวนทันทางด้านของแว่น rebound ได้โดยทางด้านของกอและ แล้ว สกรีนสำเร็จด้วยแต่ว่าผมจะส่งให้โคชิโนะก่อนนะครับตอนนี้ถอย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 มายิงผมหยอกหลอกดึกดักดึกดักเสร็จรอบนี้ผมไม่ยิงส่งให้โคชิโนะ layup หรือเปล่าโดนตบ ไม่เป็นไรครับโดน steal โดยเซนโดเฉยเลยนะครับเอาแล้วครับเป็นทางด้านของแว่นเซนโด fade หรือเปล่าไม่ fade เล่นกับแว่นแว่นทำให้จะยิงยิงไม่ได้หลอกลึกเซนโด fadeaway โดนผมรบกวนสีเหลืองขึ้นไปแต่ว่าด้วยความที่เป็นอากิระเซนโด ยิงตุงเข้าไป เอาใหม่ครับไม่เป็นไรเราได้สามแต้มมาแล้วลูกหนึ่งผมทำท่าจะหักขาเซนโด ส่งมาให้กับทางโคชิโนะโคชิโนะโยกหลอกให้ชอกช้ำถอยมายิงไม่ได้ ผมยิงฝืนก่อนเลยหนึ่งทีเพราะเห็นกอและ rebound เก่งนั่นแหละครับ rebound ได้ไปอีกหนึ่งผมทำท่าจะยิงแดบหลอกไอพี่โรสมันไม่มันตามมาเกะกะผมครับผมต้องให้โคชิโนะเล่นโคชิโนะเหมือนจะไม่เล่นสามหรือเปล่าแล้ว layup โดนตบอีกแล้วครับทางด้านโคชิโนะ แม่เลสองเหมือนว่าทางฝั่งเขาจะเล่นใต้แป้นอย่างเข้มๆนะครับ แล้วลูกนี้ fadeaway โดยทางด้านของแว่นนะผมไปไม่ทันเกมตึงครับ เกมตึงผมมี ultimate แล้วแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดียิงเลยก็แล้วกันครับแล้วโดนตบได้ลูกนี้โอ้โห เซ็งเลยครับลูกนี้ผมนึกว่าเขาจะสกรีนได้แล้วเซนโด fadeaway หลอกลูกนี้บุดมา เล่นกับทางด้านของโอแว่นยกเข่ายิงลูกนี้เป็นหกต่อสามนะครับ เซนโดมันตบไกลครับพี่น้อง โคชิโนะก็ ไม่ยิงสามเหรอ โอ้โหสวยครับ โคชิโนะไม่เล่นสามทุกคนเหมือนว่าจะเล่นเป็นสไตล์แบบ forward นะครับให้ผมเล่นเป็นการ์ด ก็ต้องมาดูกันต่อว่ายังไงแล้วเซนโด layup หลอกเข้าไปลูกนี้พี่แว่นเรา ต้องช่วยกันดูแหละครับ สกอร์เนี่ยก็ค่อนข้างสูสีอยู่ ผมก็ พยายามจะเล่นให้กับโคชิโนะ อืมโคชิโนะจะเลเองหรือเปล่าสวยว่าผม ผมยิงเลยครับเพราะเดี๋ยวเวลามันจะหมดนะแล้วก็แน่นอนครับว่ากอและ rebound ได้ดี ยิงโล่งเลยครับลูกนี้ yes เพราะว่าแว่นทำท่าจะมาแต่ผมไม่หลอกแล้วครับผมยิงเลยเอาแล้วครับเราทำได้ เป็น shooter ของทีมก็ต้องแบบนี้ทุกคนพยายามยิงให้ได้มากที่สุดนะครับเซนโดใช้หมุนตัวโค้งสว่าน dunk ขึ้นไปแล้วทาคาสโกะโดนล่วงไปนะครับ กอแล้วเรา rebound ดีนะตอนนี้ผมอ่านเกมว่ากอแล้ว rebound ดีแต่ด้วยความที่ทีมตรงข้ามเล่นสอง center นะผมก็ไม่ค่อยอยากที่จะ ฝืนยิงเท่าไหร่นะครับ ก็ดูสถานการณ์อยู่แล้วโคชิโนะโยกหลอกให้ชอกช้ำผมขอยิงโล่งๆแล้วกันไม่โล่งครับทาคาสโกะ rebound ดีนั่นแหละ ยิงฝืนไม่ลงอีกขอโทษครับทาคาสโกะขอบคุณโอ้โห เจ็บใจ เซนโด fadeaway เล่นสลับมือผมรู้นะผมตัวผมตบไม่ดีครับ <coughs> ผมจะยิงเลยครับลูกนี้ตัดสินใจแล้ว โอ้โห แล้วเป็นเซนโดที่ไม่เหม่อเลยครับ ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับ โล่งแล้วอืม เฮ้ยเก่งเก่งเกมนี้ <coughs> คนโคชิโนะคงไม่ยิงสามครับการจะยิงทันก็ต้องยิงสาม แล้วเซนโด fadeaway หลอกลูกนี้ส่งมาให้ทางด้านแว่น แว่นล่างหนึ่งเซนโด fadeaway หลอกแว่นล่างหนึ่งไม่กล้ายิงผมเข้ามาฝืนครับแล้วลูกนี้ผมรบกวนรุนแรงเรียบร้อย rebound ได้โดยทาคาสโกะ เซนโดไม่ยิงผมให้ทางด้านของโคชิโนะโคชิโนะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว fadeaway โล่งลูกนี้เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อย shooting guard สองตัวทำงานเป็นสิบสี่ต่อสิบสี่ศึกสุดยอดมันตึงอยู่แล้วนะครับ เซนโดส่งให้กับทางด้านพี่แว่นพี่แว่นให้เซนโดเซนโดหลอกทางด้านยิงเอ่อ layup เจลลี่พี่แว่นเลี้ยงบอลโง่ๆผม steal ไม่ได้เซนโด fadeaway หลอกมุดเสร็จ fadeaway ทีนึง โอ้โหฝืนดีจริงๆสำหรับเซนโดอากิระผมเดานะครับว่า ทางด้านโคชิโนะเนี่ยจะต้องมี ultimate ในเวลาไม่นานนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าผมก็จะพยายามปั้นเขาก่อนนะครับแล้วลูกนี้ผมขอยิงฝืนก่อนทีนึงแล้วก็ทาคาซาโกะยิงโอ้โห rebound ไม่ได้ครับ อืมผมมี ultimate แล้วครับตอนนี้ แว่น hook shot เข้าไป อ่า โคชิโนะน่าจะมี ulti ครับไป ลูกนี้ผมยิงพื้นที่โล่งเอาแล้วครับเป็นสิบเจ็ดต่อสิบแปดเหลือเวลาสิบวิทุกคน อ่า เขาน่าจะถ่วงแล้วเพราะศึกสุดยอดอ้าวผม steal ได้ครับโคชิโนะมี ulti หรือเปล่า มี ulti หรือเปล่า มี ulti หรือเปล่า Yes baby โอ้โหผม steal ชี้ชัยชี้ชัยครับ โอ้โห steal ชี้ชัยทุกคน โอ้โห ชนะมาได้จากการล้วงลับตับแตกโอ้โหลูกนี้ นึกว่าแพ้แล้วนะครับ และขึ้นมาเป็นพันเก้าหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเรียบร้อยแล้วเป็น เอ็ม วี พี ของเราแล้วทุกคน เกมมันตึงนะผมเองก็ยิงไม่ค่อยลงด้วยนะครับอันนี้คือยิงไปสิบสองแต้มนี่คือเยอะมากแล้วนะทุกคน โดยทีมเราก็จะมีโอเวอร์ไทม์ยาเฮนูบี้แล้วก็เนี่ยครับทีมตรงข้าม ต้องขอตบมือให้กับทางด้านของเอ่อทากาซาโกะนะครับที่ rebound ไปถึงหกช่วยทำให้ทีมเนี่ยชนะเกมนี้เลยนะไม่ใช่ว่าผมสองคนจะยิงแล้วมันจะทำให้ทีมชนะนะครับเพราะว่าเขาโดนลุมนะคน rebound ทีมตรงข้ามมีสองคนถูกว่าแต่ว่าทางด้านของ เอ่อทาคาซาโกะ rebound ไปได้หกอ่ะทุกคนรวมถึงแบบ สกรีนให้ผมด้วยอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมชื่นชมเลยนะครับก็เนี่ยครับการเล่นศึกสุดยอดนะทุกคน ก็กดไลค์ให้กันไปนะทั้งฝั่งเพื่อนเพื่อนผมแล้วก็เพื่อนๆนะเพราะว่ามันตึงจริงๆผม steal ไปครั้งเดียวเนี่ย เป็นการ steal แบบ ผมอะบอกใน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 คลิปแล้วใช่ป่ะว่าผมรู้ว่าโคชิโนะอะ มี ulti เพราะว่ามันจะไม่ได้ใช้เลย แต่ ผมก็แต้มมันตามหนึ่งแต้มอะอะไม่คิดว่าเหลือสิบวิผมจะ steal ได้ลองดูย้อนนะทุกคนมันแบบ ตึงมากๆครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นให้ดูนะว่า สอง SG มันเล่นเป็นยังไงครับกับการเล่นศึกสุดยอดที่รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรับชมนี้แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเอาให้ดูอีกนะครับว่าศึกสุดยอดผมจะไปจบที่อันดับเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ต้องมุ่งไปถูก top สองร้อยอยู่แล้วนะครับส่วน ranking ผมตอนนี้ก็ ผมอันดับค่อนข้างดีนะผมอยู่ที่โอ้โหเป็นสุดยอด slam dunk หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ดาวเลยนะครับทุกคนก็ น่าจะขึ้นไปได้อีกนะเพราะตอนนี้ผมอยู่อันดับสี่สิบห้าของเกมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม อันนี้เซิร์ฟเวอร์ top สองร้อยทั่วโลกผมอยู่อันดับสี่สิบห้าเลยครับทุกคนก็ส่วนใหญ่จะเป็นนักแข่งแล้วนะถ้าสูงสูงกว่านี้นะครับลาลอยกูแหลกรอมละสี่ไลก้านี่เขานักแข่งทั้งนั้นนะทุกคน เป็นพวก Pro League หมดเลยอ่ะก๊อตปอเช่ นะครับ แก๊งโอเวอร์ไทม์เนี่ยแก๊งละสิเกมมิ่ง อีคาคุเห็นไหมโอเดมเกมมิ่ง ที่เหลือก็จะมีตกค้างอยู่นิดๆหน่อยๆท้อละสี่เห็นไหมซึ่ง ผมอยู่อันดับสี่สิบห้านี่ผมไม่ได้ไปเล่น Pro League กับเขานะครับแค่แบบว่าเราตั้งใจเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆให้คนดูดูนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ